สอนเกือบจะจบอยู่แล้วมั้งเนี่ย
อัครเดชมาแล้วครับ
ครูขอโทษค่ะ ลูกศิษย์ที่น่ารักทั้งหลายครูจะไปเอาม.4 มาสอนพวกหนูอ่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ใครเข้ามาใหม่คะ
อัครเดชครับ
ครับผม วันนี้เป็นนิราศ
ครูขาพิษมาแล้วค่ะ
จะบอกนิราศอะไรเนี่ย ค่ะพีทพอดีเมื่อกี้ครูปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลย ครูไปสอนเอาของม.4 เนี่ยครูจริงๆเลย ตกลงว่า วันนี้เราจะเรียนเรื่องกาพย์เหชงกาพย์เห่เรือไปกันใหญ่แล้วครูสติแตกแล้ว ใครจะมาเปิดคลิปนี้นะครูขายเขียนขายที่หน้าแน่เลย อ้าวม.6 นะคะ เราจะเรียนเรื่องกาพย์เห่เรือนะคะกาพย์เห่เรือก็เป็นการ ชมความงามของเรือหัวเรือนะคะ แล้วก็อยู่ในเรือก็ต้องมีปลานะคะ มีการชมสิ่งแวดล้อมต่างๆธรรมชาตินะกาพย์เห่เรือนะคะ ก็เป็นกระบวนพยุหยาตราทางน้ำ กาพย์เห่เรือนี้เป็นบทพระราชนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากุ้งหรือที่มีชื่อว่าเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนะคะ จุดประสงค์ของพระองค์ก็คือ ใช้เป็นบทเห่เรือพระที่นั่งของพระองค์เองนะในครั้นตามเสด็จสมเด็จพระราชบิดาไปนมัสการงานสมโภชพระพุทธบาทนะคะ พระพุทธบาทก็คือจังหวัดสระบุรีใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เดินทางน้ำก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าชลมารคนะคะแล้วก็ต่อด้วยทางบกสถลมารคนะคะ ต่อมาในรัชกาลรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะรัชกาลที่เท่าไหร่คะพระจอมเกล้าคือรัชกาลที่4นะคะพระองค์ก็ชอบบทเห่เรือมากนะคะ ซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองนะคะก็เลยเอามาใช้ในการเห่เรือหลวงด้วย ทีนี้ ลักษณะของกาพย์เห่เรือเป็นอย่างไรนะคะก็คือแต่งด้วยโคลงสี่สุภาพ1บทนะคะโคลงสี่สุภาพ1บทจะมีอยู่4บาทนะคะแล้วก็ตามด้วยกาพย์ยานี11จำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่กาพย์ยานี11บทแรกเนี่ยจะต้องสอดคล้องเนื้อหา เหมือนกับโคลงสี่สุภาพ ตอนต้นนะคะกาพย์ยานี11ก็วรรคหน้า5หลัง6ใช่ไหมเอ่ย ดูตัวอย่างนะคะ โครงสี่สุภาพเริ่มด้วยพิษพิษแปลว่ามองพัน พันแปลว่าชนิดต่างๆเนี่ย ก็มองดูปลาพันชนิดต่างๆกำลังว่ายวนเคล้าคลึงกันจำนวนมากๆเรานึกถึงปลาสวายที่ตรงปากคลองตลาดนะนักเรียนนะถวิลแปลว่าคิดถึงสุดา ก็คือคิดถึงหญิงที่รักแต่ว่าไม่ได้มาด้วยนะมัสยาแปลว่าปลานะมองไปที่น้ำปลาเนี่ยว่ายวนกันเขาเคลียร์กันนะคะคือปลาว่ายไปว่ายมาสวนกันเนี่ย ก็ทำให้พี่นะที่นี้ก็คือเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย ก็คิดถึงว่าไม่ได้อยู่ เชยชมน้องสุดที่รักเลย ต้องจากมานะคะแล้วตอนนี้ก็ ต่อด้วยกับยานี11อัครเดชรับทราบค่ะ ตอนนี้ก็จะต่อด้วยกับยานี11ซึ่ง1บทมี2บาทใช่ไหมคะ ก็เป็น กาบยานีบทแรกก็จะต้องสอดคล้องกับ โครงสีสุภาพเมื่อกี้นี้นะคะก็พิจดูปลาเหมือนกันคิดถึง หญิงที่ตนเองรักแต่ว่าไม่ได้มาด้วยนะมองปลาก็เหมือนกับอิจฉาปลาที่มันอยู่ด้วยกันเขาเคลียร์กันเขาคลึงกันนะ ทีนี้ประเพณีการเห่เรือเนี่ยไม่ใช่ของไทยค่ะนักเรียนแต่เดิมเนี่ยมาจาก อินเดียค่ะเป็นวัฒนธรรมทางอินเดียนะไม่ทราบว่าอินเดียเขาเห่เรือเพื่ออะไรอาจจะเป็นประเพณีอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ของไทยนะคะ ทำเพื่ออะไรเพื่อให้จังหวะฝีพายพร้อมเพรียงกันนะคะ แล้วก็มันคลายเครียดเพราะว่าเดินทางเป็นระยะเวลาค่อนข้างจะนานเพราะลงเรือนะเรือพายนะคะไม่ใช่เรือด่วนติดหางเครื่องนะ ต่อไป ประเพณีการเห่เรือนะแบ่งออกเป็น2ประเภทถ้าของทางหลวงนะคะก็คือ เห่เรือหลวงก็ เป็นลักษณะเห่เรือพยุหยาตราที่เราเคยดูนะที่ นักเรียนไปตรงท่าน้ำ วัดกัลยาณนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นชาวบ้านก็เคยเห่เรือเหมือนกันแต่เป็นการเล่น เป็นการเห่เรือเล่นๆนะ เป็นการร้องเล่นกันเกี้ยวพาราสีกันมีพ่อเพลงแม่เพลงนะก็มักจะเล่นกันในหน้าน้ำคือเดือน 11เดือน12ทีนี้จังหวะของการเห่เรือนะคะก็จะมีอยู่3จังหวะคือเริ่มเรือออกจากท่านะเราเรียกว่าช้าละวะเหนะคะขณะที่เรือแล่นไปหรือซึ่งอาจจะทวนกระแสน้ำเรียกว่ามูลเหจังหวะก็จังหวะการร้องก็อีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อเรือถึงเกือบเทียบท่าแล้วก็จะมีสวะเหก็อีกจังหวะหนึ่งนะคะนักเรียนคะวันนี้ครูจะมีตัวอย่างของการร้องนะคะเห่เรือ ซึ่งผู้ที่ร้องเนี่ย ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วคือชินกรไกรราชสมัยท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย เพราะมากเสียงเพราะมากนะคะครูก็จะลองให้นักเรียนฟังสักนิดนึง
เสด็จ พระเวสดาวชลา ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว รังพร้อมบัว คนละไกล แหนแห่ เรือกระบวนต้น แพรว เพลิดพริ้ง ปลายทอง
ค่ะก็ถ้านักเรียนชอบนะทำนองนี้ก็นักเรียนลองไปเปิดฟังนะคะครูว่า สิ่งสวยงามมรดกของชาติไทยเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยน่า ให้ลูกหลานได้ฟังได้เรียนรู้ด้วยนะ ทีนี้ ก่อนที่จะเข้าเรื่องในหนังสือนะคะวันนี้ครูก็จะนำบททั่วๆไปนะนักเรียนคะ ในขบวนแห่เรือพยุหยาตราเนี่ยนักเรียนจะเห็นหัวเรือต่างๆสวยงามมากนะคะซึ่งหัวเรือต่างๆเนี่ยมาจากสัตว์ในวรรณคดีนะอย่างเช่นหัวเรือที่เป็นรูปครุฑ เป็นรูปคชสีนะคชะแปลว่าช้างสีแปลว่าสิงโตก็คือ หัวนี่มีลักษณะบวกกันระหว่างผสมกันระหว่างช้างกับสิงโตนะนักเรียนก็ลองดูเหมือนกับสัตว์ในป่าหิมพานต์นะคะนักเรียน นั่นแหละนะก็มีรูปม้าใหญ่มีรูปนาคมีเลียงผา มีรูปช้างเดี่ยวๆนะสิงโตเดี่ยวๆอะไรเนี่ยอินทรีเยอะแยะไปนะ ก็แต่ว่าที่สวยงามที่สุดก็คือสุพรรณหงส์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเรือพระที่นั่งของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย นักเรียนดูอย่างภาพนี้ก็ครุฑนะ ก็งดงามมากเนี่ยวัฒนธรรมไทยนะคะ ต่อไป ที่มาของเรื่องนะคะเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร ทรงพระนิพนธ์เรื่องกาพย์เห่เรือในระหว่างที่ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในงานกฐินพยุหยาตราที่ พระพุทธบาทโดยพระองค์เสด็จทางชลมาศชนแปลว่าน้ำ มาศแปลว่าทางน้ำนะคะ ไปตามลำธารนะคะที่ชื่อว่า ธารโศกนะคะขึ้นไปที่ตำหนักเจ้าสนุก เราก็อาจจะได้ยินตำหนักเจ้าสนุกบ้างนะคะ แล้วก็จากนั้นพระองค์ก็ต่อทางบกสถนแปลว่าบกนะทางบกไปจนถึงสระบุรีนะคะพระพุทธบาท เรามาดูด้านเนื้อหานะคะ จะเป็นการชมเรือพระที่นั่งก่อนนะคะอันดับแรกชมเรือพระที่นั่ง แบ่งเนี่ยถ้าแบ่งลักษณะโซนก็จะคือชมกล่าวชมเรือพระที่นั่งก่อนนะคะว่าเรือพระที่นั่งแต่ละ ลำเนี่ยนะคะจะมีลักษณะสวยงาม อย่างอันนี้ก็เป็นครุฑเหมือนกับกำลัง จับนาคแล้วก็แบบ เหาะอยู่บนฟ้านะคะคือน้ำเนี่ยเปรียบเสมือนเมฆนะอันนี้ก็มองบอกว่า เรือครุฑยุคนาคหิ้วนะคะริ้วลอยมา พาผันพยองเหมือนกับ ครุฑกำลัง ยึดตัวนาคอุ้มตัวนาคเนี่ยฉุดตัวนาคเนี่ยขึ้นไปลอยอยู่บนสวรรค์ เพื่อที่จะลากไป น่าจะลากไปกินใช่ไหมถ้าตาม ธรรมเนียมโบราณเนี่ยนะ ครุฑกับนาคเป็นศัตรูกัน ก็อันนี้ ชมเรือนะต่อไปเมื่อชมความงามของเรือแล้วก็ อยู่ในน้ำใช่ไหมคะเรือแล่นอยู่ในน้ำก็ชมปลา พอชมปลาเสร็จออกปลามีเยอะแยะมากนะคะ ปลาสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ยินนะคะก็ปลานวลจันทร์ปลาแก้มช้ำปลากระแหปลาน้ำเงิน ปลาสร้อยปลาหางไก่ปลาเนื้ออ่อน ปลาแมลงภู่ปลาชะแวงเนี่ยนักเรียนถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่าปลาอะไรบ้างที่เรา ไม่รู้จัก เยอะมากค่ะ เป็นหลายร้อยชนิดเลยนะอันนี้คือน้ำอะไรคะ เดินทางน้ำ ลำธารก็เป็นน้ำอะไรคะ น้ำจืดหรือน้ำทะเล น้ำกร่อยอาจจะเป็นน้ำกร่อยไปด้วยนะ ผสมกันแต่ปลาพวกนี้เป็นปลาอะไรอะปลาน้ำจืดใช่ไหม ก็เห็นปลาสร้อยนะคะปลาสร้อยก็นึกถึงสร้อยคอของนางสุดที่รักนะก็ไม่เห็นหน้าเจ้าก็ เกิดความรู้สึก คิดถึงต่อไปทางด้านวรรณศิลป์นะวรรณศิลป์ก็คือเรื่องของภาษา ก็ได้กล่าวถึงว่าโครงหนึ่งบทนะคะหนึ่งบทมี4 บาท ก็นำด้วยโครงหนึ่งบทแล้วก็ตามด้วยกาพย์ยานี11กี่บทก็ได้แล้วแต่จะแต่งนะคะแต่บทแรกย้ำกาพย์ยานีบทแรกต้องสอดคล้องกับโครงเนื้อหา เหมือนกับโครงนะคะ ต่อไป ในเรื่องของศิลปะของการประพันธ์นะคะไพเราะมาก แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในหนังสือเนี่ยว่ามีความไพเราะอย่างไรนะคะ ก็บอกว่าเลือกสรร ถ้อยคำมาแบบเด่นมากสะดุด หูเวลาอ่านแล้วไพเราะจับใจมองเห็นสุนทรียภาพคือมองเห็นภาพพจน์ตามผู้แต่งเลยนะ อันนี้สรมุกสรมุกก็คือราชสีห์นะคะสรไกมาจากคำว่าสรไก แปลว่าราชสีห์นะคะมุกก็คือเหมือนกับ ด้านที่เป็น ด้านหน้า ด้านหน้าทั้งสี่มุกนี่เพียงพิมานก็คือมองแล้วงดงามเหมือนกับ บนสวรรค์นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องแล้วครูค่อยถอดความให้ละเอียดขึ้นนะ ตอนนี้ก็มีเกี่ยวกับ กวีโวหารก็มีการเปรียบเทียบนะอุปมาคือการเปรียบเทียบ ของ สิ่งหนึ่งเปรียบเสมือนอีกสิ่งหนึ่งนะอุปมากับอุปลักษณ์ต่างกันนะฮะอันนี้อุปมามีคำว่าด่าง ด่างนะเพียรทองเพียรก็คือปลาตะเพียนนะคะ งดงามมองลงไปปลาตะเพียน งามเหลือเกินนะเกล็ดของมันสะท้อนกับแสงแดดนะ แต่ก็ยังงามไม่เท่ากับผ้าห่มของน้อง ห่มตาอันนี้ก็คือมีสบายสบายแล้วก็ชั้นนอกก็เป็นผ้าอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งผ้าของน้องเนี่ยงามกว่าปลาตะเพียนนี้อีก เงินยวงคือเงิน น้ำเงินคือเงินยวงน้ำเงินคือปลาชื่อปลาน้ำเงินนะคะ ปลาน้ำจืดเมื่อกี้ที่ครูบอกปลาน้ำจืดนะเยอะมาก สมัยก่อนนี้แม้แต่กุ้งปลาหอยเนี่ยใครอยู่ใกล้แม่น้ำก็ไปจับได้เลยไปดักไปจับได้เลยไม่ต้องมาซื้อกิน ปัจจุบันนี้ไม่มีเหลือเลยนะ ก็มองเห็นปลาน้ำเงินก็คิดถึงอะไรคะ ผิวของน้องนี่ผิวของน้องสวยมากกว่าปลาน้ำเงินเสียอีกนะ เนื้อสองสี ต่อไป มองไปเห็นปลาแก้มช้ำ มองอ้าวปลาแก้มช้ำนึกถึงน้อง แก้มของน้องจะช้ำเพราะมีคนชมหรือเปล่าตอนที่พี่ไม่อยู่นะ ปลาทุกทุกกอไก่แค่เดียวไม่มีขอไข่กันแล้วนะมองเห็นปลาทุกครูไม่ทราบเหมือนกันหน้าตามันเป็นไงนักเรียนเราเปิดรูปภาพดูแล้วกันนะคะ เห็นปลาทุก หัวอกพี่นี่ก็ทุกข์ระทมคิดถึงน้องเห็นไหมคะเหมือนกับกลอนนิราศเลย ต่อไปชมดอกไม้ค่ะเมื่อกี้ชมปลาชมดอกไม้ เงยหน้าขึ้นมามองรอบๆข้างเป็นสวน ยังเป็นป่านะมีดอกไม้พืชพันธุ์ดอกไม้เยอะแยะ ก็เห็น ต้นนางแย้มเห็นนะต้นนางแย้ม ต้นนางแย้มนี่เป็นพวงค่ะก็บานแฉล้มแย้มเกสร ก็คิดถึงนางยิ้มแย้มแย้มเหมือนกันไงคะ แย้มโอดคือแย้ม ยิ้มให้พี่ช่างงามเหลือเกิน ต่อไป เรือชายชมมิ่งไม้มีพันนะ ริมท่าสาครคันกลิ่นเกลี้ยงนะเคล็ดดอกออกแกมกันชูช่อ หอมหื่นรื่นรสเพียง กลิ่นเนื้อนวลนาง บทนี้เขาบอกว่าให้ดูที่สัมผัสพยัญชนะ คือสัมผัสอักษรนะคะอย่างเช่นคำว่าชายคำว่าชม นะชายกับชมสัมผัสอักษร มิ่งกับไม้ก็มิ่งไม้มีอันนี้ก็สัมผัสอะไรคะสัมผัสอักษรคือพยัญชนะนะคะ ต่อไปก็มีคำว่าอะไรอีกอ่ะ แกมกันชูช่อก็ไก่เหมือนกันชอช้างเหมือนกันอ๋อเมื่อกี้ครูข้ามไป กลิ่นเกลี้ยงนะคะสัมผัสอักษร หอมหื่นนะคะสัมผัสอักษร รื่นรส สัมผัสอักษรไม่ต้องสระเหมือนกันนะคะตัวสะกดก็ไม่ต้องเหมือนกันแต่ว่าพยัญชนะต้น สัมผัสอักษรพยัญชนะต้นเหมือนกันเท่านั้นนะคะ ต่อไปอันนี้เนื้อสระเอือใช่ไหมคะนวลสระอัวอันนี้นอหนูนอหนูคือสัมผัสอักษรหรือพยัญชนะ ทีนี้สัมผัสอักษรเนี่ยอาจจะข้ามวรรคด้วยกันนะคะนักเรียนคะจำได้ไหมว่า ถ้าในกรณี สัมผัสของโครงนะคะของโครงมันก็จะเป็นสัมผัสอย่างนี้ค่ะที่ครูขีดเอาไว้นี้ ไม้หันอากาศออกเสียงไม้หันอากาศนอหนูนะ อันนี้ ตรงนี้ค่ะ มือครูตวัดไปนู่น อันนี้คือสัมผัสบังคับของโครงสี่นะคะมีอยู่2ตำแหน่งอันนี้เหมือนกันนะเอกเจ็ดโทสี่ นะ ทีนี้เขาบอกว่าสัมผัสข้ามวรรคที่ครูพูดว่าสัมผัสข้ามวรรคก็คือ อย่างเช่นคำว่าพันพัวพันไปสัมผัสกับคำว่าพิษใช่ไหมคะ คำว่าช้าไปสัมผัสกับคำว่าชวดนักเรียนแต่เราไม่ใช่กวีมีชื่อเราไม่ต้องไปสนใจนะคะเราขอบังคับตรงเวลานักเรียนเขียนแต่ส่วนใหญ่แล้วครูไม่เคยให้นักเรียนเขียนไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนไม่เคยให้เขียนโครงสีเลย มีแต่ว่าให้รู้จักสัมผัสให้ได้แค่นั้นนะ นี่ก็ x 7โท4นะ ก็เป็นสัมผัสข้ามวรรคที่ว่าครูบอกว่าข้ามวรรคยังไง ต่อไปค่ะ เรามาวิเคราะห์ถึงลักษณะของคำนะใช้คำได้เข้าใจแจ่มชัดสลัดสลวย อย่างเช่นคำว่าอะไรคะ ยามสองยามสองประมาณเท่าไหร่1ยามมี3ชั่วโมงนะเริ่มตั้งแต่6 นาฬิกา นะ6 นาฬิกานับไปยามสองนี่ประมาณเท่าไหร่ตีสอง หรือประมาณเที่ยงคืนนะอ๋อเราไม่ต้องไปสนใจนะอันนี้ดู เรียมคร่ำรำครวญนางนะใช้ภาษาที่ กินใจมากเรียมคือพี่คร่ำครวญ ถึงนางสุดที่รักตั้งนานเลยนะเป็นเวลานานเลย ต่อไปอันนี้ยิ่งเพราะใหญ่เลยค่ะรอนรอนซ้ำคำนะคะรอนรอนเรื่อยๆรอนรอนเรื่อยๆซ้ำคำ เป็นภาษาที่ไพเราะมากนะนำเอาคำซ้ำมาเขียนได้อย่างไพเราะรอนรอนสุริยะโออัสดงก็คือ ค่ำแล้วพระอาทิตย์อัสดงนะพระอาทิตย์อัสดงอัสดงก็กำลังตกพระอาทิตย์กำลังตกนะ ก็ ค่อยๆพระอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนมารับ เมลุแปลว่าภูเขานะรับลงหลังเขาก็แสดงว่ามืดลงแล้วนะ ร้อนร้อนจิตจำนงหัวใจของพี่ยิ่งคิดถึงน้องสุดที่รักนะ เรียมเรียมเรื่อยๆเรียมคอยแก้วครับคล้ายเรียมเหลียว ก็พี่ก็คอยนึกว่าน้องจะตามมา ได้ยินเหมือนเสียงแว่วๆเสียงของน้องพี่หันไปแต่ก็ ไม่มีน้องมาเลยนะเรียมเหลียวก็คือหันไปก็ไม่เห็นน้อง ต่อไปใช้คำได้หลากหลายแสดงถึงคำที่พอใช้แล้วเหมือนกับคำนั้นเนี่ย มันแสดงภาพพจน์ที่ออกมาว่ากำลังเคลื่อนไหวกำลังเห็นโผนโจรทยานให้เราเห็นในจินตนาภาพจินตนาการนะคะอย่างเช่น เรือสิงห์สิงห์ก็คือสิงโตนะคะ เรือสิงห์วิ่งเห็นโผนโจรตามคลื่นฝืนฝ่าฟองนะเราก็มองเห็นว่าสิงโตกำลังโจรกระโจนนะคะ ดูยิ่งสิงห์ลำพองเป็นแถวท่องล่องตามกันนะนี้กาบยานี11ต่อไปนะคะคำว่าวรรคทองหมายถึง วรรณคดีซึ่งมีความไพเราะนะบทกลอนซึ่งมีความไพเราะ ซึ่งเรามักจะมีการท่องบทอาขยานกันด้วยนะอันนี้ก็ พิษพันปลาว่ายเคล้า คิดถึงเจ้าเศร้าอารมณ์นะมัสยายังรู้ชมสาสมใจไม่พามา นวลจันทร์ชื่อนวลจันทร์ครูพูดถึงชื่อของปลาไปเลยละกันนักเรียนอ่านเองนะ ก็เป็นปลานวลจันทร์นะคะ เห็นนวลจันทร์ปลานวลจันทร์คิดถึงหน้าของน้องมีความงาม หน้าของน้องนี่งามยิ่งกว่าปลา นวลจันทร์ซะอีกคางเบือนมองปลาปลาคางเบือนปลาคางเบือนเนี่ยลักษณะ ตรงปากมันน่ะมัน งุ้มเข้าไปนะคะมันเหมือนบิดเบือนเข้าไปก็ มันก็ไม่งามเท่าน้องเวลาน้องงอนพี่แล้วทำเชิดหน้างอนพี่ อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปมองปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนก็ ไม่งามเท่ากับ ผ้าห่มที่น้องห่มตายก็คือ ห่มทับสบายอีกทีนึงค่ะ ดูปลากระแหอ้าว ก็คือปลากระแหนะก็นึกถึงพี่ห่างจากน้องเหมือนพี่ชายห่างจากน้องสุดสวาท ต่อไปชมดอกไม้นะคะวรรคทองที่ชมดอกไม้ ก็มีนางแย้มคิดถึงน้องที่แย้มยิ้มให้พี่นะ มองเห็นต้นจำปาจำปามันตระกูลกับจำปีค่ะแต่จำปานี่ ดอกจะเป็นสีส้มนะกลีบจะมีความใหญ่กว่านะลักษณะเหมือนกับดอกจำปีค่ะแต่ว่าสีส้มเอามาร้อยอุบะเหมือนกันนะคะ ก็ ดูแล้วก็ผิวของจำปาเนี่ยยังแพ้น้อง อะไรก็แพ้หมดเลย ดูต้นประยงนะดอกประยงเป็นช่อสีขาวๆ ก็นึกถึงน้องที่ร้อยมาลัยเป็นอุบะมาแขวนให้พี่ชม ต่อไปวรรคทองเรื่อยๆมาร้อนๆทิพากรทิพากรแปลว่าพระอาทิตย์นะ ก็ ล่อง พายเรือมาเรื่อยๆนะพระอาทิตย์ก็กำลังตกนะสนธยาเวลาเย็นก็ใกล้ค่ำแล้วนะยิ่งนึกถึงน้องสุดที่รัก เรื่อยๆมาเรียงๆก็มองไปบนท้องฟ้านะชมนกก็มองเห็นนกบนท้องฟ้า เอ๊ะทำไมมีนกอยู่ตัวหนึ่งบิน อยู่โดดเดี่ยวเหมือนพี่ อยู่ผู้เดียวนะก็คือจริงแล้วไปกันตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมแต่ว่า ดูเหมือนโดดเดี่ยวเพราะว่าไม่มีน้องมาเคียงคู่นะเหมือนพี่เลยพี่ก็โดดเดี่ยว ต่อไป ก็เป็นเรื่องของคุณค่าทางวรรณคดีนะคะในด้านสังคมกับวัฒนธรรมนะ สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตว่า ทางน้ำก็จะมีการเดินทางด้วยเรือนะ พระเสด็จโดยแดนชนนะทรงเรือต้นเรือต้นก็คือเรือพระที่นั่งนะงามงดงามมาก ก็เห็นประเพณีการแห่เรือนะคะ ก็มีเรือครุฑ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วก็มีการร้องเป็นการออกเรือนะคะ ต่อไปศิลปะงานช่างของสตรีสมัยโบราณอันนี้งานเหมือนพี่ เคยได้รับอุบะจากน้องที่ร้อยอุบะมาให้พี่ได้ชมเนี่ยนะ ต่อไป เราได้เห็นสังคมในสมัยก่อนว่ามีการตีฆ้องร้องเป่าบอกเวลานะ ใช้ฆ้องบอกเวลา ตอนนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับชื่อเรือความรู้เกี่ยวกับ ลักษณะของเรือโขนเรือโขนเรือก็คือหัวเรือนะหัวเรือ แล้วได้ความรู้การเห่เรือ ได้ความรู้การเดินทางทางน้ำแล้วก็ครูว่ามีความรู้ในเรื่องของปลาชนิดของพันธุ์ปลาน้ำจืด แล้วก็พันไม้ในสมัยก่อนด้วยนะคะ ข้อคิดที่ได้ก็คือนะคะไม่ว่าชีวิตของเราจะดำรงไปอย่างไรก็มีทั้งทุกข์และสุขนะ ก็ธรรมชาติจะช่วยผ่อนคลายเราได้นะอย่างไรก็ช่วยรักษาประเพณี งดงามให้สู่ลูกหลานได้ต่อไป อันนี้ก็อนุรักษ์สัตว์น้ำด้วยนะคะ ซึ่งกำลังจะสูญหายไป โอ้ ก็เป็นการ จบ นะคะใครมาเพิ่มคะ
วันทนีค่ะ
วันธนี หนูเข้ามาตอนครูปล่อยไก่หรือเปล่า อติราชเข้ามาหรือเปล่าคะ โอ้ยครูบ้าบอมากเลยสอน เอาของวตีมาตกลงครูสอนถูกแล้วนะวีรชัยค่ะมา
วิชัยครับ
นรากรเข้ามาหรือเปล่าจ๊ะ นรากรได้เข้ามาไหมคะ นรากรกับอติราช ก็ ดีว่าเหมือนกับคุณเริ่มต้นใหม่เวลามันก็เลยไม่หมดไปเร็ว มีใครสงสัยไหมเดี๋ยวครูส่ง YouTube ไปจริงๆแล้วไม่ต้องส่งก็ได้มั้ง จะเอาไหมคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วก็มากันครบมีนรากรกับอติราช อ๋อสโรชินี มาไม่ครบอย่างนั้นเดี๋ยวครูส่งไปที่ไลน์กลุ่มนะคะ มีใครจะถามอะไรไหมคะ ก็เดี๋ยว8 โมง โอ้ได้ มีใครมีปัญหาไหมคะถ้าไม่มีปัญหาครูก็ จบแล้วนะ สวัสดีค่ะ